สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้า กรกฎาคมของชาวลัคนาราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน แต่ถ้าหากท่านผูกดวงแล้วได้ลัคนาสถิตราศีตุลคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้จะตรงจุดตรงดวงท่านมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลได้โคจรอยู่ในภพลาภะร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรและดาวพระเกตุทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะคิดจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในสิ่งที่คิดและลงมือทำด้วย ได้รับความร่วมมือที่ดีจากคนรอบข้างมีกัลยาณมิตรที่ดีและเพศตรงข้ามให้การช่วยเหลือท่าน ท่านเองอาจได้ทำอะไรร่วมกับคนรักคู่ครอง กับเพื่อน อันนี้ดีนะคะ โดยเฉพาะหากเป็นธุรกิจที่ท่านทำนั้นนะคะ ได้ทำกับคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามเนี่ย อันนี้ดีเลย ดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้ราชาโชคด้วย ร่วมกับดาวพระพุธที่โคจรได้เกษตราธิบดี และเป็นดาวคู่วิชาการ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีการติดต่อพูดคุยเจรจาใดๆก็ดูจะมีน้ำหนัก มีความราบรื่น แถมท่านเองก็จะมีความโดดเด่น มีชื่อเสียง ได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลจากผู้ใหญ่ อาจได้เดินทางไกล มีโชคจากต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศด้วย ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นของชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะ ประกอบกับชื่อเสียงเครดิตของท่านก็ดีด้วย จะไปทำเรื่องเอกสารใดๆ เช่นยื่นกู้ ขอวงเงิน ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติกลับมา แต่ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนั้น อาจจะมีสภาวะวิตกกังวลง่าย เครียดง่าย แปรปรวนง่าย หรือพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับนะคะ ตรงจุดนี้อาจมาบั่นทอนให้สุขภาพของท่านทรุดโทรมได้ง่าย และต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากฟืนไฟความร้อน การขับรถขับลาต้องใช้ความระมัดระวังด้วย อาจมีปัญหาเกิดขึ้นกับยวดยานพาหนะนะคะ บางทีท่านอาจต้องเข้าศูนย์เช็คสภาพ หรือถึงเวลาต้องบำรุงรักษา ในอีกด้านหนึ่งบางท่านก็มีเรื่องอึดอัดใจกับคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง ต้องคอยแบกรับอะไรหลายอย่างด้วย แต่ยังดีที่หากท่านใดมีคู่ครอง ก็จะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรักคู่ครอง เป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกัน หากท่านโสดก็จะมีคนรู้ใจ มีเพื่อนที่ดีให้กำลังใจดีๆ เป็นที่ปรึกษาได้ด้วย สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนท่านก็คือ หากท่านต้องมีการเซ็นสัญญา ทำอะไรร่วมกับคนอื่นหรือต้องมีการทำข้อตกลงการเซ็นเอกสารเซ็นใดๆก็ตามนะคะขอให้ท่านดูเงื่อนไขกฎระเบียบข้อบังคับให้ชัดเจนด้วยอย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดเลยก่อนจะเซ็นเพราะหากท่านไม่รอบคอบแล้วเนี่ยบางทีผลเสียอาจจะเกิดขึ้นกับท่านอาจถูกเอาเปรียบและมีปัญหาต้องแก้ไขบานปลายด้วยทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลก็โคจรอยู่ในภพราภะร่วมกับดาวพระศุกร์คู่มิตรและดาวพระเกตุทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสที่ดีที่จะจับเงินได้มากหาเงินได้เยอะแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยตามลักษณะงานของท่านเพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้แบบนี้ท่านก็ไม่ควรอยู่เฉยควรที่จะมุ่งมั่นขยันลุยในสิ่งที่ท่านรับผิดชอบโอกาสดีฟ้าเปิดทางแล้วนะคะยิ่งท่านใดมีช่องทางการหารายได้หลายช่องทางยิ่งดีนะคะเพราะท่านจะหาเงินง่ายหมุนเงินคล่องด้วยในวันที่สี่กรกฎาคมดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพกัมมะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลอาจได้รับข่าวดีเข้ามายิ่งท่านใดทำงานสายราชการงานต่างประเทศธุรกิจนำเข้าส่งออกตัวแทนนายหน้างานที่ต้องมีการติดต่อพูดคุยเจรจาหรืองานขายของเก่าขายของมือสองแม้แต่อาชีพการค้าการขายนะช่วงนี้อาชีพเหล่านี้จะมีความคึกคักนะให้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการได้จับเงินท่านใดที่จะทำยอดก็จะปิดยอดได้ง่ายได้เจอลูกค้าที่ดีเข้ามาอุดหนุนท่านแต่ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเรื่องเยอะอยากได้ข้อเสนอดีๆหรืออยากได้โปรโมชั่นถ้าท่านมีท่านก็จัดไปได้เลยนะคะจะได้ซื้อใจเขาได้ด้วยสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนคือแม้ว่าในเรื่องของรายได้ของท่านจะสามารถหาได้ดีเข้ามามากแต่ก็ยังไม่เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุนทำอะไรใหญ่โตในช่วงนี้ขอให้ท่านคิดวางแผนไปก่อนดูแล้วว่ารายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายรออยู่เช่นเดียวกันอาจเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวบุตรหลานบริวารค่าบ้านค่ารถหรือไม่ก็ต้องซ่อมแซมปรับปรุงบ้านปรับปรุงรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยที่ทำงานของท่านแต่อีกด้านหนึ่งนะคะบางท่านอาจอยู่ในช่วงที่มีการซื้อประกันหรือมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินเก่าเงินตกเบิกเงินค้างจ่ายเงินประกันด้วยหรือดีไม่ดีได้มรดกตกทอดนอกจากนั้นแล้วตัวท่านเองก็จะใช้เงินเก่งด้วยนะคะในช่วงนี้ช็อปเก่งก็ขอให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกันทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะสภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้น ต้องบอกเลยว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี มีความก้าวหน้า อาจได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่เจ้านาย แม้งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ก็อย่ากังวลไปเพราะท่านจะได้มิตรที่ดี ให้การเกื้อกูลท่าน ได้รับความร่วมมือที่ดีจากคนรอบข้าง จนบางทีผลงานของท่านโดดเด่น อาจได้รับการเสนอชื่อ โปรโมท ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติด้วยนะคะ จนบางทีก็มีคนอิจฉาท่าน คิดกลั่นแกล้ง ขัดแข้งขัดขาท่าน ซึ่งจุดนี้ท่านจะหนีไม่พ้นนะคะ กับศัตรูที่คอยเล่นงานท่าน แต่ก็อย่าได้ใส่ใจ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องให้ดี เพราะผู้ใหญ่ยังคงเมตตาท่านอยู่และได้มิตรที่ดีคอยช่วยเหลือท่านด้วย ทางด้านความรักคนโสด ท่านจะได้เจอคนถูกใจเข้ามา และเป็นคนที่เข้ามาเกื้อกูลท่านดีด้วย มีความคิดความอ่านไปในทางเดียวกัน อาจเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล หรือเป็นคนผ่านการมีครอบครัวมาแล้วด้วย ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ต่างคนต่างให้การเกื้อกูลกันดี เป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกัน แต่บางทีปัญหามักจะมาจากคนอื่น ที่เข้ามาสร้างความกดดัน ในด้านดีท่านเองจะได้ของถูกใจจากคนรักคู่ครองด้วย ก็ขอให้ทั้งท่านและคนรักคู่ครองนะคะ ต่างหนักแน่นซึ่งกันและกันให้ดีที่สุด และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงไหว้พระไหว้เทพ ตามวันที่ท่านเกิดและช่วงอายุของท่านด้วย บอกเลยว่าสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของท่านเลยนะคะ และการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจร อยู่ในภพตรงข้ามกับจุดเกิดของท่าน และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปีหกหกนี้ หากชาวลัคนาราศีตุลท่านใด อยากจะไปรับชมรับฟังท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะ หากท่านใดที่ต้องการมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะคะ ก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ